Tabby's Star หรือเป็นที่รู้จักกันในอีกหลายๆชื่อว่าดาวโบยาเจียนหรือดาว WTF โดยมีชื่ออย่างเป็นทางการว่า KIC 8462852 ดาวดวงนี้เป็นหนึ่งในดาวฤกษ์ในแถบลำดับหลักชนิด F ซึ่งเป็นดาวสีเหลืองขาว มีอุณหภูมิพื้นผิวราว 6,476 องศาเซลเซียส มีมวลอยู่ที่ 1.43 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ และมีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ประมาณ 58% ตั้งอยู่ในกลุ่มดาวหงส์ห่างไกลจากโลกประมาณ 1,470 ปีแสง ความผันผวนของแสงดาวที่ผิดปกตินี้ถูกค้นพบโดยนักวิทยาศาสตร์พลเมือง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการผู้ล่าดาวเคราะห์ และในเดือนกันยายนปีค.ศ. 2015 นักดาราศาสตร์ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์พลเมืองนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของดาวดวงนี้เอาไว้ โดยอิงข้อมูลมาจากกล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์ โดยที่มาของชื่อ Tabby Star และ Boyajian Star นั้นอิงมาจากนักดาราศาสตร์หญิงชาวอเมริกัน ทาเบธา โบยาเจียน ซึ่งเป็นผู้นำเขียนบทความวิจัยทางดาราศาสตร์ที่ประกาศค้นพบความผันผวนจากดาวดวงนี้เอาไว้ในปีค.ศ. 2015 ในขณะที่ชื่อเล่นในอีกชื่อหนึ่งที่มีชื่อว่า WTF Star นั้นอ้างอิงมาจากคำอธิบายของบทความวิจัยที่แปลได้ว่า Flux อยู่ที่ไหน หรือในอีกความหมายประมาณว่าแสงที่หายไปนั้นมันไปอยู่ที่ไหน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมามีการนำเสนอสมมติฐานอย่างหลากหลาย เพื่อมาอธิบายถึงปรากฏการณ์ประหลาดจากการตรวจวัดเส้นโค้งของแสงที่ออกมาจากดาว KIC 8462852 แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถอธิบายได้อย่างชัดเจนว่าเป็นเพราะสาเหตุจากอะไร หนึ่งในคำอธิบายเหล่านั้นก็คือค่าแสงผิดปกตินี้เกิดขึ้นมาจากการบดบังของฝุ่นที่โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ ในอีกคำอธิบายหนึ่งบอกว่าความสว่างของดาวนั้นเกิดขึ้นมาจากการเปลี่ยนแปลงในธรรมชาติของการถ่ายเทความร้อนไปยังชั้นบรรยากาศโฟโตสเฟียร์ซึ่งไม่ได้ถูกบดบังจากแถววัตถุภายนอกแต่อย่างใด แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมภายในตัวดาวเอง ในขณะที่ข้อมูลสมมติฐานที่ 3 นั้นบอกว่าการที่ตรวจจับแสงอินฟราเรดได้น้อยลงคงเป็นผลมาจากการถูกฝูงของชิ้นส่วนดาวหางและฝุ่นอันหนาวเย็นเคลื่อนที่มาบดบังโดยมีค่าความเยื้องศูนย์กลางของวงโคจรที่เยอะมาก อย่างไรก็ตามดาวหางที่มาบดบังแสงดาวฤกษ์ในสมมติฐานนี้ก็จะต้องมีจำนวนที่เยอะมากและเพียงพอที่จะทำให้แสงของดาวฤกษ์ได้ลดความสว่างลงถึง 22% ด้วยจึงทำให้มีสมมติฐานอื่นๆเข้ามาอีกในภายหลังเพื่อมาอธิบายถึงลักษณะของมวลขนาดเล็กจำนวนมากในวงโคจรเหล่านี้ นอกจากนี้จากการศึกษาสเปกโทรสโคปีของระบบดาวก็ยังไม่ค้นพบหลักฐานของการรวมกลุ่มกันของเนื้อสารหรือการดูดซับความร้อนของละอองฝุ่นที่อยู่ล้อมรอบดาวฤกษ์หรือแม้แต่การปะทุของดาวเคราะห์ภายในไม่กี่หน่วยดาราศาสตร์จากจุดศูนย์กลางดาวเลย ด้วยข้อสงสัยต่างๆจึงทำให้เกิดสมมติฐานใหม่ขึ้นว่านี่อาจเป็นผลมาจากเทคโนโลยีของสิ่งมีชีวิตต่างดาวอันชาญฉลาดที่ได้สร้างกลุ่มของฝูงไดสันหรือ Dyson Swarm ขึ้นมาเพื่อมาเก็บเกี่ยวพลังจากดาวฤกษ์ของพวกเขา อย่างไรก็ตามจากข้อมูลเพิ่มเติมที่ตรวจพบในปีค.ศ. 2017 ก็ชี้เห็นว่าความยาวคลื่นแสงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดและดูเหมือนว่าจะมาจากองค์ประกอบของฝุ่นมากกว่าที่จะเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ของมนุษย์ต่างดาว เพราะหากมาจากโครงสร้างของ Dyson Swarm จริงทุกความยาวคลื่นแสงที่ถูกปิดกั้นก็ควรจะราบเรียบและเท่าๆกันหมด อีกทั้ง Tabby's Star ก็ไม่ใช่ดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวที่มีแสงสว่างสลัวผิดปกติเพราะเรายังสามารถพบเห็นได้จากวัตถุดาวฤกษ์อายุน้อยแห่งอื่นๆในชื่อที่เรียกปรากฏการณ์ว่า YOS Dippers ซึ่งจะทำให้เกิดรูปแบบของค่าแสงที่หรี่ลงอย่างหลากหลาย ยกตัวอย่างเช่นวัตถุก่อนที่จะเป็นดาวฤกษ์ที่มีชื่อว่า EPIC 204278916 ซึ่งมีอายุเพียง 5 ล้านปีและกำลังอยู่ในช่วงของการก่อตัวของระบบดาว ต่อมาในเดือนกันยายนปี 2019 นักดาราศาสตร์รายงานว่าสังเกตเห็นแสงที่เปลี่ยนไปและดูเหมือนจะมาจากเศษซากชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ออกมาจากความยุ่งเหยิงของดวงจันทร์นอกระบบที่กำลังแยกตัวออกมากลายเป็นดาวเคราะห์ จะเห็นได้ว่าในตลอด 5 ปีที่ผ่านมามีการนำเสนอสมมติฐานต่างๆมากมายเพื่อมาอธิบายถึงปรากฏการณ์สุดแสนประหลาดจากระบบดาว Tabby's Star แสงสว่างของดาว กล้องโทรทัศน์อวกาศเคปเลอร์แสดงให้เห็นถึงแสงดาวฤกษ์จากจุดเล็กๆในอวกาศซึ่งจากการตรวจสอบโดยนักดาราศาสตร์ในภายหลังก็พบว่าความสว่างที่ลดลงแสดงให้เห็นถึงความถี่แบบไม่เป็นช่วงและค้นพบปรากฏการณ์ที่แสงหายไปครั้งใหญ่ถึง2ครั้งในช่วงระยะเวลาที่ห่างกันเพียง2ปี ความแปรปรวนของค่าการส่องสว่างนี้เองจึงเป็นจุดที่ทำให้นักดาราศาสตร์ต่างหันมาสนใจดาวฤกษ์ดวงนี้เป็นพิเศษเพราะการเปลี่ยนแปลงของแสงนั้นมีความสอดคล้องกับมวลสารขนาดเล็กเป็นจำนวนมากที่โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ในลักษณะของการเกาะกลุ่มกันอย่างหนาแน่น การหรี่ลงของแสงครั้งใหญ่ครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 5 มีนาคม ปี 2011 ในปีนั้นบันทึกค่าความสว่างของดาวรายงานการลดลงได้ที่ 5% และอีก 726 วันต่อมาในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปี 2013 รายงานการลดลงก็เพิ่มขึ้นเป็น 22% ในทางดาราศาสตร์การลดลงของแสงมากกว่า10%นั้นแสดงให้เห็นถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับดาวฤกษ์ดวงนั้น หากเปรียบเทียบกันดาวเคราะห์ที่มีขนาดเท่ากับดาวพฤหัสบดีจะสามารถบดบังแสงดาวได้เพียงแค่ 1% เท่านั้น ซึ่งนี่ก็บ่งชี้ว่าอะไรก็ตามที่ปิดกั้นแสงได้มากถึง 22% จะต้องเป็นอะไรที่ไม่ธรรมดาและไม่น่าจะเป็นดาวเคราะห์อย่างแน่นอนแต่น่าจะเป็นอะไรบางสิ่งที่แผ่ขยายออกมาอย่างใหญ่โตพอที่จะสามารถปกคลุมความกว้างของดาวฤกษ์ได้มากกว่าครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แถมการรีลงของแสงยังไม่แสดงรูปแบบที่ชัดเจนอีกด้วย ในประวัติศาสตร์โลก100 ปี ระหว่างปี 1890 ถึง 1990 ของการสำรวจแสงดาวฤกษ์ในแถบลำดับหลักชนิด F บนท้องฟ้าก็พบว่าไม่เคยมีการค้นพบค่าที่ลดลงได้มากถึง 20% เลย ในทางกลับกันความสว่างของแสงก็ค่อนข้างมีความคงที่ด้วย จากการศึกษาในครั้งที่ 3 ตรวจวัดค่าแสงโดยกล้องดูดาวเคปเลอร์ในช่วงตลอด 4 ปีก็พบว่าแสงของ Tabby's Star ลดลงอยู่ที่ประมาณร้อยละ 0.34 ต่อปี ก่อนที่แสงจะลดลงมาอย่างรวดเร็วประมาณร้อยละ 2.5 ในระยะเวลาเพียง 200 วัน และนักดาราศาสตร์ก็ได้ใช้เทคนิคเดียวกันนี้ศึกษาดาวฤกษ์กว่า 193 ดวงที่มีขนาดและองค์ประกอบคล้ายกับ Tabby's Star ก็พบว่าไม่มีดาวดวงไหนในจำนวนนี้ที่แสดงการหรี่ลงของแสงได้เทียบเท่า จากงานวิจัยในปี 2018 ระบุว่าผลจากการเปรียบเทียบข้อมูลจากหอสังเกตการณ์หลายๆแห่งบนโลกรวมกับข้อมูลจากกล้องดูดาวเคปเลอร์ก็ประเมินว่าการหรี่ลงของแสงมีความสอดคล้องกับค่าวงโคจรที่ 1,574 วันหรือราว 4.31 ปี และสิ่งที่น่าสนใจก็คือไม่ว่าวัตถุนี้จะเป็นอะไรก็ตามมันยังโคจรอยู่ในเขตอาศัยได้รอบ Tabby's Star อีกด้วย สมมติฐาน ค่าความแปรปรวนของแสงดาวที่ผิดปกตินี้นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำอธิบายต่างๆนานาออกมานับตั้งแต่ในปี 2015 จนถึงปี 2019 อย่างในงานของโคเลอร์ในปี 2017 บอกว่าแสงดาวที่เปลี่ยนไปในลักษณะนี้มักเกิดขึ้นอยู่บนสเปกตรัมของดาวฤกษ์ประเภท Tabby's Star โดยความสว่างที่ลดลงนั้นเกิดจากความแปรปรวนภายใน บางสมมติฐานเสนอว่าความผิดปกตินี้น่าจะมาจากความสัมพันธ์กับวัตถุทึบอะไรบางอย่างที่เราไม่เข้าใจได้โคจรเข้ามาปิดกั้นแสงเอาไว้ บางคำอธิบายเสริมว่าบางส่วนที่บดบังแสงมีความเกี่ยวข้องกับฝุ่นระหว่างดวงดาว ซึ่งอาจเป็นชุดของดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ที่มีโครงสร้างของวงแหวนขนาดมหึมา และในวงแหวนของมันประกอบขึ้นมาจากเศษหินเล็กน้อยใหญ่ต่างๆ และรวมตัวกันกลายเป็นสนามดาวเคราะห์ขนาดย่อมๆ ซึ่งสามารถพบเห็นได้บ่อยครั้งในระบบดาวฤกษ์อายุน้อย ซึ่งยังคงมีวัตถุดิบสำหรับการสร้างเป็นดวงจันทร์และดาวเคราะห์ที่หลงเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก ในปีค.ศ. 2016 ทีมนักวิจัยเสนอว่า Tabby's Star กำลังกลืนกินดาวเคราะห์อยู่ และสาเหตุที่เราไม่ค้นพบถึงแสงระเบิดของดาวที่เพิ่มขึ้นเลย นั่นก็เป็นเพราะพลังงานส่วนหนึ่งได้ถูกปลดปล่อยออกไปในรูปแบบของคลื่นแรงโน้มถ่วงที่กระเพื่อมตัวออกไปสู่อวกาศทั่วทุกทิศทาง ในขณะที่ดาวเคราะห์กำลังร่วงหล่นลงไปนั้น ดาวเคราะห์จะเข้าสู่กระบวนการถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆ และถ้าดาวเคราะห์ดวงนั้นมีระบบดวงจันทร์หลายๆดวงอยู่ด้วยแล้วก็ มันก็จะยิ่งไปเพิ่มเศษซากของวัตถุให้โคจรอยู่โดยรอบดาวฤกษ์มากยิ่งขึ้นไปเท่านั้น ด้วยสมมติฐานนี้เองจึงสามารถอธิบายได้ว่าทำไมเราถึงสังเกตเห็นดาวฤกษ์ดวงนี้ปรากฏแสงสลัวๆอย่างผิดปกติ นอกจากนี้ทีมนักวิจัยยังได้ข้อมูลเพิ่มเติมไปว่าบางทีเมื่อราว 10,000 ปีที่แล้ว แสงดาวดวงนี้อาจเคยเจิดจ้ามาก่อน ครั้งเมื่ออยู่ในช่วงกลืนกินดาวเคราะห์ แต่หลังจากนั้นมันก็เริ่มค่อยๆเข้าสู่สภาวะปกติ แต่ยังคงหลงเหลือเศษซากที่กินไม่หมด โคจรอยู่โดยรอบดาวฤกษ์และมีจำนวนมากเสียจนบดบังแสงของดาวได้ ในขณะที่งานวิจัยที่เผยออกมาในช่วงปีแรกๆของการค้นพบ ถึงกับอธิบายว่าบางทีนี่อาจเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวที่กำลังเก็บเกี่ยวพลังงานจากดาวฤกษ์ดวงนั้นอยู่ และสิ่งที่เราเห็นก็คือหลักฐานของการเคลื่อนตัวของโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบดาวในชื่อเดซันสวอมก็เป็นได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง สิ่งที่เราประจักษ์อยู่ก็คือสัญญาณของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาที่อยู่ในระดับ2 หรืออารยธรรม Type 2 ที่พวกเขาสามารถควบคุมและเก็บเกี่ยวพลังงานจากระบบสุริยะของตัวเองได้อย่างเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามในปีเดียวกันที่มีการค้นพบความผิดปกติของแสงดาวฤกษ์ในเดือนตุลาคมปี 2015 สถาบันเซติได้ใช้เครือข่ายกล้องโทรทัศน์วิทยุอัลเลนเพื่อค้นหาสัญญาณที่คาดว่าจะส่งออกมาจากอารยธรรมของสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาแห่งนี้ ภายหลังจากการสำรวจใน 2 อาทิตย์แรก สถาบันเซติก็รายงานว่าพวกเขาไม่ค้นพบหลักฐานของสัญญาณวิทยุที่จะมีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีต่างดาวเลย